เขาจะตายเลย ฮะ มึงโดนเลยไอ้เหี้ย อะไรก็ได้กินหมด
ครับผมพร้อมยังครับ โอเค ยินดีกับชัยชนะของบุเรงนอง
วันนี้
ครับผมการชกในวันนี้นี่การเตรียมพร้อมของเรานี่เป็นไงบ้าง
ก็ประมาณ 2-3 อาทิตย์ได้ครับ
2-3 อาทิตย์ได้ถือว่าเต็มร้อยไหม
ก็ 80 ครับ
80% ได้นะครับกับผู้ชกคนนี้นี่เป็นไงเคยเห็นเข้ามาก่อนไหม
ก็เคยชกกันไฟล่าสุดครับ
นะตอนนั้นเป็นไงบ้าง
ที่ราชดำเนินแพ้คะแนนครับ
แพ้เข้ามาแสดงว่างวดนี้นี่ก่อนหน้าการชกเราทำการบ้านมาอย่างดีเลย
ดีครับ
แก้อะไรเขามาบ้าง
ก็แก้แค่ แรงครับ
แรงแสดงว่างวดก่อนนี่เราแรงไม่ดีแรงหมด
ใช่ครับเพิ่งกลับมาด้วยครับ
นะฮะแต่งวดนี้นี่แรงโอเคเลย
โอเคครับ
นะครับพูดถึงเกมการชกในวันนี้สักนิดนึงเป็นไงบ้างพอใจมากน้อยขนาดไหน
ก็ พอใจอยู่ครับ
พอใจอยู่เหมือนกัน
ครับ
นะครับเริ่มนี่จับจังหวะเขาได้ตั้งแต่ตอนไหน
ก็ตั้งแต่ไฟที่แล้วเลยครับ
ก็รู้ว่าต้องชกแบบไหนแล้วล่ะ
ครับ
นะครับไฟนี้รู้สึกว่าจะเน้นเรื่องของเข่าในมากขึ้น
ก็ครับ
จับตีตีเขาอยู่นี่เริ่มมีอาการแล้วนะ
ครับ
คิดว่าจะตีน็อกไหม
นอกครับ
มั่นใจถึงน็อกเลย
มั่นใจครับ
แล้วก็ล่อเขาน็อกจริงด้วย นั่นนะฮะ วันนี้นี่ถือว่าทำผลงานได้ดีนะฮะถ้าหากว่า10คะแนนเต็มคิดว่าเราให้คะแนนตัวเองเราเท่าไหร่ดี
5 เต็ม 5
ฮะ
5 เต็ม 5
แค่5เองทำไมได้น้อยยังอ่ะ
ไม่
ไม่รู้นะมีอะไรต้องไปปรับปรุงแก้ไขอีกฮะ
ก็มีหลายอย่างเลยครับ
อย่างเช่น
อย่างเช่นลูกบังครับ
ยังบังไม่ดี
มัน ไม่ชอบบังครับ
เราไม่ชอบบัง
ครับ
นะต้องบังให้มากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
นะครับเรื่องน้ำหนักมีปัญหาไหม
ไฟนี้ปล่อยต่อยครับก็ ไม่มีผลเท่าไหร่ครับ
นะปกติเราต่อยเท่าไหร่
117 18ครับ
117 18ไฟนี้ต่อยเท่าไหร่ครับเนี่ย
ปล่อยมา57ครับ
โอ้โห
เพราะว่าเพิ่งรู้ตัวเมื่อวานด้วยครับ
อ๋อเป็นบทประแทนด้วยก็เลยรู้ตัวช้าไปนิดนึงว่างั้นนะครับ
บุเรงนองแพ้มากี่ไฟต์เนี่ย
ทั้งหมดเลยครับ
ไม่หมายถึงละผลงานหลังๆเนี่ยแพ้มากี่ไฟต์
แพ้2ชนะ1ครับ
แพ้สองชนะหนึ่ง เคยชนะคนนี้มาหรือว่าแพ้มานะ
เคยแพ้พี่เขามาครับ
นานยังถือว่าไฟต์ล่าสุดเลย
ก็ไฟล่าสุดเลยครับ
ล่าสุดเลย
ก็แก้มือได้อาชีพวันนี้มีไหมฮะ
ยังไม่ทราบเลยครับ
แต่ก็น่าจะมีมั้งเพราะว่าเป็นรองอยู่นะ
เดี๋ยวต้อง ครับ
ที่อะไร
ครับผมนะไฟนี้เอาคืนได้สำเร็จแล้วอยากจะขอบคุณใครบ้างมีพิเศษ
ก็ขอบคุณทุกคนเลยครับที่ช่วยเชียร์แล้วก็ขอบคุณพี่ๆในค่ายด้วยครับแล้วก็เทรนเนอร์ครับ
นะไฟหน้าต้องดีกว่านี้แน่นอน
ครับ
ครับผมโอเคขอให้โชคดีครับ
ฮะ
ขอรูปเดียวหน่อยขอรูปเดียวรูปเดียว